เอาล่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้มากับความเหงาเนื่องจากว่าทุกคนไปโรงเรียนกันหมดแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่มีใครมาเล่นด้วยวันนี้ก็เลยแบบว่ามาสร้างโรงเรียนดีกว่าจะได้แบบมีเพื่อนยังมีเพื่อนนิดนึงนะคะ โหที่นี่แบบ โรงเรียนเยอะมาก โรงเรียนเยอะมากจริงๆนะคะ อาจจะสงสัยว่าทำไมมาเล่นแบบนี้อ่ะแบบนี้เป็นแมปที่แบบดองเอาไว้ประมาณแบบ10 ปีแล้วอะค่ะ ป่านนี้ก็ยังไม่ได้เล่นนะคะ <laughs> ก็เลยแบบมาเล่นซะหน่อยดีกว่า โอเค เสียงมันดังไป sound effect มันดังเกินไป ตรงนี้มีลานจอดรถด้วยก็นั่นแหละ วันนี้ทุกคนไปโรงเรียนกันหมดแล้วนะคะ แล้วก็เลยไม่มีเพื่อนนะคะ ก็เลยต้องมาสร้างโรงเรียนนะคะ ให้มีคนมานะคะ แล้ววันนี้เราก็ใส่ชุดนักเรียนมาด้วยล่ะค่ะทุกคน น่ารัก <laughs> สีพาสเทล โรงเรียนเราเป็นแบบนี้แหละ โรงเรียนที่สาวน้อยคนนี้เรียน โรงเรียนที่ร่างนี้เรียนก็คือนั่นแหละ โรงเรียนพาสเทลมุ้งมิงฟุ้งฟิงก็งงง เลิกแกงได้แหละ โอเค แกงเก่งมาก เป็นสาวที่แกงเก่งมาก โอเค โอ้โห แล้วคุณแปลภาษามาเป็นเจ Jingjai Channel ทำไม ฉันไม่ได้ชื่อเจอิงใจ <laughs> แปลภาษาได้แย่มากเลยนะคะเนี่ย โอเคช่างมันเถอะนะคะ มาเก็บเงินกันดีกว่า ว้าวเงินเยอะ เยอะมากนะคะ ใครเอาดินสอมาทิ้งขว้างไว้ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้โห ใครเอาขวดน้ำมาทิ้งตรงนี้แบบนี้ไม่ดีเลยนะ รักษาความสะอาดของโรงเรียนด้วยนะคะ นักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียน ซึ่งเราก็น่าจะเป็นนักเรียนนั่นแหละ <laughs> โอ๊ย โอเคตรงนี้โลโก้น่ารัก โอเค ทุกคนรอก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ ทำไมไม่เก็บนั่นแหละ แล้วก็ห้องเรียน เอาเป็น ห้องอันนี้แล้วกัน Law อ๋อ เรียนเรื่องกฎหมายเหรอ เฮ้ย โรงเรียนเรามีเรียนกฎหมายด้วยแฮะ คือแบบไม่น่าให้มันแปลภาษาให้เลย โอ้โห ตอนแรกก็แบบดีแล้วไง กลับมาเป็นอังกฤษเหมือนเดิมแล้วก็แบบเออเดี๋ยวเราไม่เหมือนคนอื่นเขาอะ แต่พอเปลี่ยนให้มันกลับมาเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมก็แปลแย่เหมือนเดิมนะคะ โอ้ มา อ๋อ โรงเรียนเรามีเรียนแบบเรียนหลายเรื่องเลยใช่ไหม เป็นโรงเรียนมัธยมว่าได้ ใช่ปะ โอ้มีน้ำพริกด้วยแฮะ น้ำพริกก็มาเรียนเหรอ โอ้ มีเพื่อนแล้วแหละไม่เหงาละ วันนี้เรารีบสร้างกันหน่อยนะคะ พอดีว่าก็จะต้องไปทำงานอื่นแล้วนะคะ โอ้โห โอ้ เรียนเรื่องกฎหมายห้องนี้เลยค่ะ นักเรียนนั่งรอครูสร้างไปก่อน ไอ้ใครเอากระโดดอะไรล่ะ ใครเอากระดาษมาวางล่ะคะเนี่ย นักเรียนก็ แบบว่ายังไปเรียนธรรมดาอยู่นะ โอ้ เอิม มีที่นั่ง อ๋อ แล้วทำไมมันล้ำออกมาอย่างเงี้ย เออนะ เออ ก็ช่างมันเถอะทุกคน โอเค เอาต้นไม้มาวางไว้แบบนี้ก็ได้เนอะก็ได้อะ เอาต้นไม้มาวางอย่างงี้ก็ พูดติดอ่างทำไมเนี่ย ติดอ่างทำไม ติดอ่างทำไม โอเค ก็นั่นแหละ โอ้ มีเรียน Spanish ด้วย โอ้ อยากให้เด็กๆ โรงเรียนเราได้เรียนภาษา Spanish อะไรนะ จำไม่ได้อะ ช่างมันเถอะ ก็แบบเป็นการเรียนภาษานั่นแหละ โอ้ มีคุณครูด้วย ทำไมคุณครูหน้าโหดอะ ไม่โหดนะ <laughs> รอ student ได้ออกคลิปแล้วนะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้มาเข้าแมปตามมาก็ตามนะคะ โอ้ ป้าย decoration โอเค มันเป็นแบบมันอ๋อมันเป็นป้ายบอกฮะ เดี๋ยวทุกคนคะคนนี้คุ้นๆนะคะเนี่ย ทุกคนคะคนนี้คุ้นๆนะคะเนี่ย คนนี้ใครอะคะคนนี้ใครอะคะคนนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วไงเออลิงลี่ไงอ่ะ ลิงลี่เองก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์เราอย่างนั้นเหรอดีใจนะจ๊ะที่ได้เจอกันลิงลี่ ลิงลี่ก็จะแบบว่าแฮ่ แฮ่ ถ้าเกิดทุกคนสงสัยว่าลิงลี่หายไปไหนก็ลิงลี่ก็แบบอาจจะไปเรียนอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแต้มไม่พอ คะแนนโรงเรียนตอนนี้มี15เราจะต้อง เก็บของก่อนมันบังจอยสติ๊กอะไรตรงเนี้ยบังทำไมก็ไม่รู้ หัดมีน้ำใจกับคนที่เล่นในมือถือด้วยนะคะ ในมือถือมันจะบังจอยสติ๊ก คุณครูใจดีมาก นะทุกคนร้องเพลงกันดีกว่า โรงเรียนของเรานะโยคุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ต้องซุกซนเพราะเราทุกคนไม่ชอบมาโรงเรียนอะไรเนี่ยมั่วละ ฮะ ร้องมั่วตลอดเครียดกับตัวเอง เครียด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  <laughs> หลิงลี่เธอสามารถมาเรียนได้นะเรียนเรื่องกฎหมายนะ แล้วฉันจะเรียนไปทำไมกันล่ะเธอจริงด้วย <laughs> เรียนไปเพื่ออะไร เรียนไปสืบอะไรอย่างเงี้ยเพื่ออะไร งงอะ งงอะ มีประสบการณ์อะไรดีๆในโรงเรียนกันบ้างไหม อะไรอะโอ้โหทุบอะไรทุบแบบปึ้งโอ้โห ทุบค้อนใส่หัวนี่เต็มๆเลยนะคะเนี่ย นี่หรอ วางเป็นแบบบอร์ดอะไรแบบนี้เนาะจะได้ แบบอ่านอะไรต่างๆแล้วเรียกเด็กๆเอาหนังสือมาวางที่พื้นทำไมคะเนี่ยคุณครูต้องมาลำบากเก็บนะคะเนี่ย โอเค โอ๊ย เงินไม่พอ หัวเราะแบบเจ็บ ช่างเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน ใครเคยเรียนภาษา Spanish บ้างไหมคะ Spanish แบบเนี้ย เอ้ยคุณครูชาวต่างชาติมาสอนแล้วเนี่ย สเปนิช สเปนิชจำไม่ได้ว่าประเทศอะไรแต่ว่านั่นแหละ <laughs> อะไรอ่ะอ๋อ อะไร ดูดิ อ๋อทุกคนมีให้เรียนเลยนะ Spanish Escapes อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก ใครอ่านออก อ่านให้น้องฟังหน่อยนะคะ อันนี้อ่านไม่ออกจริงๆนะคะ โง่ เป็นคนโง่ค่ะ เป็นคนที่แบบว่าไม่ฉลาดนะคะ มีความโง่นะโง่เง่าตับตุ่นนิดนึงนิดนึง โอ้ยคนนี้ มีกระเป๋าไว้ด้วยกระเป๋าไนกี้อะฮะ เขาบอกว่า Hello my name is Hola Min Lamrio อะไรอะ มันอ่านไม่ออกไม่ใช่อะไรหรอก เราไม่เก่งเองอะ พืช ซื้อต้นไม้มาวาง แล้วอันนี้ ก็มาเปลี่ยนให้เป็นสีชมพูเนี่ย อ๋อ แล้วเราจะมีใครเข้ามาเรียนบ้างอะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนล็อกเกอร์ให้เป็น ไอ้นี่สีชมพูอ่ะ อ้าวแต้มพออีก แต้มไม่พอ อ๋อมีข้าวห่อมาเรียนด้วยนะ ยินดีต้อนรับค่ะจะเรียนเรื่องกฎหมายก็เรียนเลยค่ะ เป็นโรงเรียนที่ดีจริงๆนะคะเนี่ยไล่ให้นักเรียนไปเรียนเอง <laughs> โอ้โห เฮ้ย ใครอยากเรียนกฎหมายบ้างน่าจะเหนื่อยนะ น่าจะเหนื่อยนะ ขอบอกไว้ตรงนี้เลยแหละว่าน่าจะเหนื่อย น่าจะเท่านั้นนะคะ เรียนอะไรดี Rocket Science อะไรอะโอ้น่าสนใจนะ เรียนเรื่องแบบอวกาศอะไรงี้โอ้ อยากเรียนนะคะเนี่ยมีความอยากเรียนอยู่นะ ก็น่าเรียนนะสำหรับ <laughs> ทำไมมีเบคอนสองตัว เบคอนสองตัวไปมาจากไหนเนี่ย ทำความสะอาด โอ้ยนักเรียนเยอะวันนี้วันเปิดเทอมนี่ว่า เนี่ยนั่งเหงาอยู่คนเดียวเนี่ย นั่งเหงานั่งแคทเกมเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยคนเดียวว้า ประตูทางเข้า โอ้ พอมีประตูแล้วรู้สึกแบบดีเยอะเลยนะดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะ โอ้โหทุกคนดูโรงเรียนดิ <laughs> มีกี่ชั้นเนี่ยนั่นมันโรงเรียนหรือโรงพยาบาล พัมพัม พัมพัมเพื่ออะไรเนี่ยไม่ตลกนะ <laughs> มุกอะไรเนี่ย ช่างมัน คนสนใจซื้อทีมไหมทีมช็อป เอ๊ะ ไม่อยากซื้อนะ ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไงจะซื้อเพื่ออะไรไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรโอเค ห้องเรียนเราไปสร้างห้องเรียนนิสิตกันดีกว่า ตึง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 โอ๊ย เออ น่าสนใจอ่ะ ห้องนี้น่าเรียนเนาะ เป็น Rocket Science อ๋อ น่าสนใจนะคะเนี่ย ขอเวลาตั้งใจสร้างสักแป๊บหนึ่งนะ ทุกท่าน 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 โอ๊ย เหนื่อยแล้วว่า กว่าจะสร้างโรงเรียนให้คนเนี่ยได้มาเรียนกันนี่ก็เหนื่อยจริงๆนะคะ แต่ก็สนุกมากๆเลยล่ะ งั้นเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยล่ะสำหรับวันนี้นี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สามารถมาสร้างกันได้นะคะ มาสร้างกันได้นะ สนุกมากเลย สนุกมากๆนะคะ เจอกัน เจอกัน บ๊ายบาย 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 ก็มาเรียนกันได้นะคะ โรงเรียนนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า